คนรวยล้นฟ้า ทำไมถึงชอบทำประกันกันเหรอครับ
คือต้องบอกอย่างนี้ครับว่าการที่คนรวยเนี่ยเขารวยได้เนี่ยมันไม่เกิดจากการที่เขาฟลุกหรือว่าโชคช่วยนะครับแต่ว่ามันเกิดจากการที่เขามีความรู้เรื่องการวางแผนการเงินมาก่อนซึ่งเรื่องพวกนี้ครับจริงๆต้องบอกว่าในมหาลัยหรือว่าในชีวิตสมัยเรียนนะมันก็คงไม่ได้มีสอนกันนะเนาะซึ่งพวกนี้มันก็อาจจะต้องอาศัยประสบการณ์หรือว่าได้รับคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญครับซึ่งผมเชื่ออย่างหนึ่งเลยครับว่าการที่คนรวยหรือว่าคนที่มีฐานะเนี่ยเขาซื้อประกันกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของประกันสุขภาพประกันโรคร้ายแรงหรือว่าการส่งต่อมรดกเนี่ยมันมีหลายปัจจัยมากครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการควบคุมค่าใช้จ่ายครับที่เขาพยายามเอาเงินก้อนเล็กมาปกป้องเงินก้อนใหญ่แปลว่าหากเกิดกรณีที่มีการเจ็บป่วยต้องนอนโรงพยาบาลแน่นอนเงิน2ล้าน3ล้านที่เขาต้องเอามาจ่ายกันเนี่ยเขาเลือกที่จะสเปนเงิน 20,000 30,000 หรือว่า 40,000 บาทต่อปีแล้วก็เก็บเงิน 2-3 ล้านนั้นนะเอาไป reinvest หรือเอาไปลงทุนต่อน่าจะดีกว่าแล้วแม้กระทั่งถ้าเขามีความรู้เรื่องของการวางแผนภาษีหรือการวางแผนมรดกแน่นอนแหละทรัพย์สินเหล่านั้นเนี่ยการจะถูกส่งต่อมรดกให้ลูกให้หลานคนเหล่านั้นรู้ไหมครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยต้องเสียภาษีมรดกเนี่ยอู้ฟู่มากเลยนะเพราะฉะนั้นครับสิ่งสำคัญครับการปกป้องหรือการกำจัดความเสี่ยงที่เราจะต้องมาเอาเงินจ่ายภาษีมรดกเลยเป็นอีกหนึ่งสิ่งครับที่การทำประกันเนี่ยสามารถเข้ามาทดแทนแล้วก็ช่วยเรื่องเหล่านี้ได้เพราะฉะนั้นนี่น่าจะเป็นอีกหนึ่งเหตุผลครับที่คนเหล่านี้เลือกที่จะซื้อประกันและเอาเงินที่เหลือไป reinvest เพื่อสร้างผลกำไรต่อในอนาคตครับ